เห็นบ่ มันมาซ้ำนี่แหละแม่นผู้เจ้าย่างไปขอห่มกับพ่ท่านได้หอดห่ม
สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมูเจโอทู Official นะคะ เบิ่งฝนตกพี่น้อง
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับใจเย็นๆใจเย็นๆเนาะเออ
ฝนตก ตกตกหยุดหยุดค่ะ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุด
ว่ามันสิไปอีดีละที่บ้านนี่
ฝนตกพี่น้องเบิ่งพี่น้องยังอยู่หลายอยู่ค่ะเนี่ย บอบอ <laughs> เอาต่อ แอบพี่น้อง
พี่น้องเจโออยู่มาทุกคน
เนี่ยค่ะ
บ่ยอมเด้อทางนี้เด้อ
เนี่ย
ไปยายฟังนี้
ดีแล้วเขามีลมเนาะสองอันนะพี่น้อง ก็อยู่ได้ โอ้ ฝนก็ได้มันมามาหยุดหยุดค่ะ อันนี้คนก็ยังหลายอยู่แล้วบ่ไปใส่เลย
คนก็ยังบ่อยาก
อืม
ไป
ต้องซื้อเสื้อกันฝนมา ทางบุญลองเพลงเอาเองละบัดนี้
ไม่ได้นะมันแพงนี่ต้องเตรียมเลยนะ
ติดลมติดลมเลยพี่น้อง ฝนตกก็คือเก่า ฝนตกฝนตก ปกติมันตกแล้วก็ตกแล้วบัดนี้ฮ้อนยามแสดงมันก็เศร้าเลยเนาะ จะมาไป <laughs> บอกเพิ่นเอาลมมาแนำเด้อเพราะเอาลมเขาง่ายไม่ได้เลย อ่าพี่น้องบน
ต้องซื้ออย่างเงี้ย
เออ อยู่ในโฮมน้องกันเนี่ยค่ะสองอัน ไอ้อยู่โฮมมันอันใหญ่เนาะไอ้เจ้หมูผู้เดียวเขาว่าเต็มโฮมเลยเว้ย โอ้เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้า
ใส่ลังไว้นะ
เอาแล้วเริ่มแล้ว
ลืมปิดลังอีกอ่ะ
เริ่มหยุดแล้ว
เออเริ่มหยุดมันมันมันมามาหยุดหยุดมันก็เลยแบบว่าอันนี้อ่ะ
เอาลังเอาลังไป
มันมามาหยุดหยุดนะคะ
ลังก็ผูกยากอ่ะ
ล่มล่ม
ถ้าลังต้องใส่
เราเอาใส่รถไว้วันนั้นไปอันมันไปงานใส่ฮะ
ตั้งอ่ะตั้ง
ชัยภูมิชัยภูมิฝนตกก็เลยไปซื้อเลย
ไม่งั้นกระเป๋าก็ต้องเอาไอ้นี่เอาผ้าใบห่อ
อาจารย์กำลังถ่ายรูปก่อนกำลังถ่ายรูปอยู่ดีๆ กำลังถ่ายเดี๋ยวก็หยุดแล้วค่ะพี่น้อง มันเพิ่งก็ยังอยู่ อยู่หลายขึ้นเก่าเลยค่ะ คุณอ่ะกับข้างอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง บอทอ อยู่เหมือนเดิม
แล้ววันนั้นกลับกลับกลับกี่ทุ่ม เช้า อันนั้นได้ไงมันบางปิ้งนอนได้อันนั้นจะไปนอนไหน
เบิงเบิง ฮะ
ได้ทางด่วนเนี่ย
ยังก่อน
วัดบางปิ้งมันนอนได้ไง
ก็อัปเดตนี่ไงยังไม่ถึงเวลา
วัดอะสนามสนามฟุตบอลเนี่ย
อ่าคนน่าจะกลัวร่มนะคะ
เนี่ยค่ะ
<laughs> พอกลางขึ้นปุ๊บมันก็เข้าโต๊ะกลาง
มันมัน
แต่เมื่อไหร่ที่งุบเมื่อไหร่ที่งุบ
งูงูก็ไม่ เดี๋ยว
เราจะไม่งุบกันนะ
ไปปักตะไคร้เนี่ย
เราจะไม่งุบเราจะไม่งุบ เราจะตั้งไว้
ไป ไปปักตะไคร้ไป
เจ้าสิเอาหยังเดี๋ยวนี้เจ้าสิเอาถ่วมหรือว่าเจ้าสิเอา
เอาหวัง
เดี๋ยวเจ้าสิเอาหยังบอกมาเลยค่ะ
อ่ากากงเก่าอีกทีเก็บไว้ที่บันไดพร้อมร้อยไว้นั่นเลย
มือบ้านนี่ก็ยังตกหลุมอยู่หน้าเวที
ฮะ
เนี่ย
หวีอ๋อล้มมันบวกนั่นบ่
หลุมบวกนั่นแหละเมื่อวานคืนนี่ก็ยังคิดเอาแล้วเบิดไปเบิดไปสองหมุนแล้วค่ะเนี่ย
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
เออน้ำเก๊กฮวยไอ้ไปเต้นน้ำเขาอยู่สิแม่นบอก
เออได้เท่าไหร่แล้วเอาบอกเบิ่งนี่
เรียบร้อย ฮะ
บอกได้เท่าไหร่แล้ว
หมายถึง
ผู้ติดตามนี่ขอนี่นี่
โอ้ยฝากแม่จ้าฝากแม่เด้อค่ะอัน
หาเพิ่นหาแฟนคลับน้องหญิงเพิ่นมาเห็น
ยังยังบ่ทันได้ถึงพันเลยค่ะ
เออดันเพิ่นในพี่น้องช่องช่องหยัง
เออ เจนางเฟอร์นิเจอร์เจโอวันค่ะฝากในเด้อจ้า
ค่ะ ฝากในแฟนคลับน้องหญิงหลายอยู่ในช่อง
ขอบคุณมากๆค่ะอ่า อ๋อแม่นแม่นแม่นค่ะฝากในเด้อจ้ายัง
ค่ะ
ไอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะจะมีของติดไม้ติดมือไปฝากอีดาน้อยค่ะแล้วก็
บ่คิดบ่ฝัน
เออ
จะไปซื้อเสือสามตัว
บูดีด่ะครับสุดเส้นเอา
อ่า
มาสร้างเป็น
ลายเส้นพร้อมเลย
แม่จะเอาได้เส้นพร้อมก็จะเอาสีแดงสีเหลืองสีฟ้าค่ะที่อยากได้ค่ะนะก็จะเอาฝากในเด้อจ้าฝากไว้ติดตามแม่จ้าพ่อพ่อแม่แม่
รู้สึกฝนจะเข้าใจเอฟซี เนาะบรรยากาศร้อนๆไม่ดีเอาเย็นๆสบายๆต่อไปนี้จะเป็นบรรยากาศที่วิ่ง
เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะค่ะแล้วก็บริซื้อเสืออย่างเดียวค่ะมีของติดไม้ติดมือไปฝากอีดาน้ำแน่ค่ะเพราะว่าเคย
บรรยากาศที่สนุกสนานครับ
อธิษฐานไว้ในใจค่ะกับบอที่ใจหรอกค่ะก็โอมนี่แหละ
บรรยากาศที่เป็นยังได้ของหัวบอ
<laughs> คาถาคาถาค่ะ
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเลย
อ่า ตอนนั้นว่างานจะมีปัญหาแต่สุดท้ายบ่มีปัญหาค่ะก็ได้เงินขึ้นมาค่ะมีของติดไม้ติดมือมาฝากค่ะเนาะฝากเลยนะค่ะ
ก็สิไปอีดีแล้วล่ะ ฝนสร้างลูกเราเนอกฝนเนาะ
ค่ะฝากพี่นางไว้น้ำเด้อ
ขอบคุณค่
โอ
พี่น้องนี่เห็นบอลนี่
ะ
้ยเห็นใจแฟนๆ
ทีมงานเจโอคือกันพี่น้อง
ค่ะ
กำลังสนุกสนานกัน
ฝากไว้น้ำกันเนี่ยเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นก็สิมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เฮาเบิ่งเนาะ
ครับผมอ่ะ อันนี้มันเป็น ธรรมชาติ
เอออยู่ใกล้เอามาได้ไสเนี่ย
ครับเป็นธรรมชาติบ่มีไฟสิปิดจิตใจบ่มีไฟสิห้าม
เอาก็ได้มา
เออ
ใดครับห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนคือว่าล่ะ
คุณแม่สมปอง
อ่า
อืมไปหาลูกสาวเป็นไง
ไหลอันไหลแนวครับ
หาลูกสาว
เอาขอเวลาพี่น้องแป๊บเดียว
ไปหาลูกสาวอยู่สนามบินมันนี่โอ้ยดีใจสั่นไปหมดแล้วรถ
ครับขอเวลาพี่น้องแป๊บหนึ่ง ครับ
คลิปจะว่าได้ว่าที่งามนะ
แล้วคนหลายเนาะแม่คนไปหาแม่คนอันพนักงานกับว่าถ่ายรูปอย่างหลายเนาะ
เอาช่างไฟเราดูแล ครับ
โอ้โหยังไรอ่ะ
เราเดินทางวัด
หาพี่หล่ะ
โอ้ก็ดีนะ
เออขอสัมภาษณ์เจ้หมูนะครับ เออว่าทราบว่าเจ้หมูจำทางกลับ
เซฟเซฟ
บอยซบเซาวันไหนบอยซบเซา
บ้านได้ปะครับ
อย่าไป
ผู้สาวถามหาคือเถือกอยู่
ถ้ากลับพร้อมมงมงกลับมาได้กลับมานั่นนะ
โอเคครับ
เออลงกับสิกลับเพื่อนกันล่ะ
ผม ผมจำได้ว่าตั้งแต่ไอ้ซ่อมบอก
มาเป็นพี่น้องคนเนี้ยบนแต่ปีเอายังอยู่ เอาขอเสียงคนประยานฝนได้แล้ว
เออมัน
นี่ นี่จะเป็นเอฟซี
นี่ทีมงานเจโอกับว่างญาติค่ะนี่
รักกันจริงครับ
พี่สองแม่สมปองค่ะน้องดาวนี่พี่นาง
ขอเสียงคนมาอาบน้ำแน่นอนเนี่ย ได้โอกาสได้เนาะ เรื่องเมียมาไปละ
ทีมงานเจโอ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมดูเป็นแรงเชียร์แรงใจน้ำกัน
จอห์นเจ โอ ทู Official นะครับ
ครับตกแป๊บเดียวตกแป๊บเดียวครับตกไม่นานแป๊บเดียวก็ไป
อย่าลืมนะครับ มีเขาครับ มีหางด้วย
ไหนลายเซ็นโชว์ลายเซ็นเลยโชว์ลายเซ็น
เออ โอ้ทางกรุงเทพ
โชว์ลายเซ็นหน่อย
อ่า คือตกดีแต่ผลทั้งบ้านเฮาต้องคนเขาสิตาย
นี่ลายเซ็นองค์หญิงลายเซ็นองค์หญิง
บอกว่า
แรงดอกนี้
บอกว่าอะไรพี่พี่สองว่าอะไรนะทำอะไรนะเสื้อ
อ่าซุ่มน้ำใช้เขาพืชเถื่อน
เสื้อกลับด้าน
เสื้อ
เอา
เนี่ย
กับท่าน
อันเนี้ยต้องไปสักเลยนะ
กันว่า
ปากไปปากไปปาก
เออ
อืม
ไม่เขาโชว์ลายเซ็นน้องอุ๋งอิงเออนี่
ที่เหลือค่ะ
สวัสดีครับพี่เพชรจอน สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สุดยอดสุดยอด
จังหน่อยเอาไว้อีกเด้อ
จะบอกว่าตั้งแต่ได้เสื้อไปก็ยังไม่ได้ซักเลย
เออให้เมาคนนี้กันตั้งใจไง
เอารอ
จริงเหรอพี่จอน
ผู้ใดเอิ้นผู้ใด
เพราะกลัวเลยจะมีหินลบ
ฮะ
ผู้ใดเอิ้นพ่อ
โทรหาท่าน
แบบนี้ต้องเอาแบบร่างแล้วก็ไปให้เขาไปหยิบ
จานมที่ดาครับมีมี
ไว้
นี่
มีมีมีรูปตั้งแต่หมอทิศสองมีอยู่สองภาพอยู่
ว่าตกแล้วก็เช็คมึงเรียบร้อยแล้วเช็ควางเด้
ภาพ มันไหลไปทางกำแพงกับฝน
เฮ้ย
มันไหลไปแล้ววะละ
เดี๋ยวพี่น้องฝนเศร้าแล้วฝนเศร้าแล้ว
อันนี้สิตกก็ตกเรียงตกกับพ่อหาแม่ยังเลย
ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวฝนกระสิเลงก็เข้าค่ะ
โอ้ประมวล
อุ้ยบางคนเนี่ยบางไฟยัง
ฝนยัง
ฝนหีเขี้ยว
พาเดินไปดู
โอ้ย
พี่น้องหลายหลายค่ะ นะ
เจ้าข่อยมาไล่ฝน
ผู้ข่อยมาไล่ฝนตะเมียนเจ้าไล่ว่าไปข่อยได้ออกมาเองเลยทีนี้
ฝนตกเพิ่นกับย่านเลยพี่น้องมันฝนตกก็ไม่กลัว
เอาแม่แรงมาไล่บัดเนี่ย
ฝนตกก็
เอา
เออ
ไม่กลัวค่ะแบบนี้
กันตอนนี้ที่นั่นแดนเซอร์เขา
แล้วคนมาเซ
กำลังเตรียมตัวคือสิออกมาแล้วเพราะย่านเนี่ยไข่ฝนตกปล่อยๆสั่ง
กำลังเตรียมตัว
ใส่เสื้อกันฝน
ถึงว่าย่าน
พยานตกละเศร้าตกละเศร้าอยู่พยานแต่ว่าตก
ใส่เสื้อกันฝนพอ
ได้มาไข่ตกแห้งๆอีกเพราะว่าผู้ใดก็หนีเด้อ
ผู้ใดก็ดี
เออบ่ตกดอกค่ะเดี๋ยวมันก็เศร้าแล้วนะ
บ่หนีดอก
จ้ะตอนนี้แดนพร้อมแล้ว
เออ เจ้าละผู้หนึ่งเตรียมการพร้อมเลย นี่หูดีแต่ว่าแต่ผู้ว่าฝนสิตกคือบ่บอกก็ข่อยเนี่ย
กูยังค้นพกมาชุดกันฝนมาสิเดี๋ยวนี้
พี่น้อง
เออบ่เห็นบ่ว่าแล้ว
เอาสู้บ่เอามาบ่หูติว่าสิโตนั่นแม่
คุณละคนเพิ่งเอาเสื้อกันฝนมา เนี่ยค่ะอู้คนยังหลายเลยพี่น้องเนาะ
ซุ่มซุ่มบอมากนี่คือซุ่มบยานฝนลูกตกมา
ฝนตกกับวันนี้เบิงเบิงที่ล่ะฝนตกกับวันนี้เด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาสู้บ่เอาอย่างชุดกันฝนมาพกอย่างอื่นมาอยู่
แฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
พวกยัง
ยาพารา
ฝนตกกับบ่ทอบ่แท้เลยบ่มี
พวกมายังอยากพารา
เอามืออื่นกินโลดกันบ่ไข่กับวัด
ผู้ใด ขยับออกเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ไปลางคนเพิ่นก็ไปเอาโฮมมาเนาะ
พี่น้องมาเป็นกำลังใจกันอย่างหลาย
ลางคนก็มีเสื้อกันฝนลางคนก็บ่มีหยังเลย
ครับ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับเบิ่งยังอีก
เพิ่นก็อยู่เนี่ยค่ะ
เอาเบิ่งว่ามันสิไปแท้บ่
คนหลายคนหลายคนหลายพี่น้อง คนหลายแต่ว่าฝนตกฝนตกแล้ว
มันไปใส่
ไล่มันหนีตัวฝนเช็คเบิ่งเป็นระยะระยะเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องอีสานบ้านเฮาเพิ่นบ่ย่านฝนดอก
เพิ่นก็บ่ไปใส่ อ่า ให้พี่น้องฝากไว้น้ำเด้อนี่สาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้เขาอยู่ที่
แมน
รังสิตค่ะ
แต่
แต่กี้ไปดำไห้ดำหน้า
อยู่รังสิต
โอ้ยเย็นขึ้นอย่างเนี่ย
ยังมวนค่ะ
เอาว่าแม่นลูกไปแล้วเหรอติ
แต่ว่าก็มีคนเข้ามาเลยอยู่แต่ตอนนี้ฝนมันตกมันก็เลยหยุดชั่วคราวนะพี่น้อง
แมน อ่า
หยุดชั่วคราวเพราะว่าย่านอุปกรณ์มันเสียหายอะค่ะ
คันเห็นดินไส้ไล่นี่ข่อยมั่นใจแล้วเด้ไปวันลูกไปพร้อม
มันก็เลยหยุดชั่วคราวเดี๋ยวพาไปหันไปเบิ่ง
เอาส่งเขาแม่เจ้า
ส่งจังได
นี่ค่ะ
ส่งเขาโชว์
ส่งเขาโชว์
สาวน้อยลำเพลิน
บ่ทั้งเบิดเด้
เอาบ่
โชว์นะพี่น้อง
มีอีก
เจ้าส่งกับข่อยนะ
รังสิต
เออ
ส่งข่อยฟังนะ
อยู่รังสิตเท่านี้แหละพี่น้อง
เขาสิว่าคือ
เอาว่าเบิ่งว่าเบิ่ง
เพลงไหนต่อไป
จดหมายบรรยายอักษรจดหมายบรรยายอักษรถึงบางอ่อนด้วยใจเป็นเพราะเหตุใดจึงเงียบหายไปเลยถ้อยคำจดหมายนั้นอ่านอ่านใจซ้ำเชยแต่ยอดไม่เตยพี่ไม่เคยรักใครสักคนเพราะพี่ไม่เคยรักใครสักคนรอจนโดนหลายปีหรือใจสิขาดรอนหรือใจสิขาดรอนรอมาก่อนฟังก่อนฟังก่อนเขียนจดหมายสารนอต่อไปใจนำพาแต่นางหากเมื่อใดน้องว่างเขียนส่งพี่มาเด้อมาเด้อพี่มาเด้อพี่สิคอยจดหมายน้องพี่สิคอยจดหมายน้อง
อ่าน้องอุ๋งอิงมาน้องอุ๋งอิงมา
นี่ฝนก็ปล่อยลงมาแล้วน้องแก้วไม่เห็นตอบพี่มา รอฟังข่าวข่าวก็เงียบหาย คนใจบ่เห็นส่งข่าวมา ใจพี่จะขาดร้อนร้อนคำว่ กอดหมอนต้องนอนนอนทม ขับมากอดหมอนต้องนอนนอนผมเดือหัวใจลมคือลมพัดไปใบนี้อยู่ต้นเดียวนี่รถไทยเปรียบดังไอคือดังต้นไม้มันย้ายมาถ้าใส่ทันทีทุกอีบ่หรือใดเราหรือแม่คุณละสูตรมาไหนหมดบอกสมปองน้องคนงามสมปองน้องคนงามมีบ่หรืองามคอยแต่ต้นไม้
อ่าวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาขึ้นเวทีประชันกับพี่หมิวนะคะ
เมื่อ เป็นชายเปิดประกายแสงทรมานต้องคนสร้างก็มากินเขาไปว่าใจได้ยิงแน่เดี๋ยวแวะไปดูกลองให้ชายน้องได้สะเทือนกินข้าวกับพอลูกเต้ยพอทรงเต้ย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 แล้วคือวันหมอลงไปก่อนพอมันจบก่อนแต่เพียงนี้
พี่หมิวรัชดาพร
แต่เพียง นี้ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจนะครับ ขอเสียงคนโสดได้แล้ว